กลุ่มคนในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จัดชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวงและเคลื่อนขบวนไปยึดถนนหน้าทำเนียบ ประกาศชุมนุมขับไล่รัฐบาลและโค่นล้มบุคคลในสถาบันที่อยู่นอกเหนือการเมือง พันตำรวจโททักษิณ ใช้ระบบวิดีโอลิงก์และโทรศัพท์ทางไกลเข้ามาปราศัยกับผู้ชุมนุม มุ่งโจมตีศาลยุติธรรมของประเทศ ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล โฆษณาชวนเชื่อประชาชน ตลอดจนให้ร้ายบุคคลในสถาบันนอกเหนือการเมืองอย่างต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ 8 เมษายน 2552 แกนนำจัดชุมนุมใหญ่หน้าบ้านสีเสาเทเวศกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เป็นตัวแทนของระบอบที่ต้องถูกล้มล้างออกไป ท่าทีและวิธีการเคลื่อนไหวของการชุมนุม อยู่ภายใต้การชี้นำสนับสนุนและสั่งการของแกนนำ อาศัยสถานีโทรทัศน์และวิทยุในเครือข่ายของแกนนำเป็นเครื่องมือปลุกระดมทั่วประเทศ และได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด สภาพของการชุมนุมก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง การประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลง เพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก
อย่ากลับบ้านมือเปล่า
ยุทธวิธีรุนแรงของแกนนำผู้ชุมนุมในลักษณะนี้ ถูกสังคมต่อต้านอย่างหนัก แต่ได้รับการสนับสนุน
เราต้องไม่ถอยครับ
และชื่นชมจากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำบนเวที
มีแต่บุกครับไม่มีถอยครับ
มีการปลุกระดมยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายขยายความรุนแรงยิ่งขึ้น หลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
สถานการณ์ของการชุมนุมในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตามรัฐธรรมนูญอีกต่อไปแล้ว
และปริมณฑล แกนนำผู้ชุมนุมได้ปลุกปั่นยุยงนำกำลังกลุ่มคนเสื้อแดงบุกรุกเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองภายในกระทรวงมหาดไทย ลงมือประทุษร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารประเทศ นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ถูกทำร้ายอย่างป่าเถื่อน เจ้าหน้าที่รัฐถูกจับไปเป็นตัวประกันอย่างอุกอาจ สถานีโทรทัศน์ดีสเตชัน ยังคงถ่ายทอดการชุมนุมโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมปลุกระดมสร้างความฮึกเหิม พันตำรวจโททักษิณยังคงโทรศัพท์เข้ามาปราศัยปลุกระดมการชุมนุม และสนับสนุนการกระทำของแกนนำต่อไป
ผมแพ้ไม่ได้
วันที่ 13 เมษายน 2552 กองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกอช.เริ่มปฏิบัติภารกิจภายใต้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อคืนความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมือง ปฏิบัติการแรกเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมดินแดง โดยกำลังทหารและตำรวจร่วมกันสลายการชุมนุม เพื่อเปิดเส้นทางจราจรที่กลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่เอาไว้ ภาพที่พลเมืองดีบันทึกไว้จากมุมสูงทำให้เห็นชัดเจนว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้ระเบิดเพลิงขว้างเข้าใส่แนวป้องกันของเจ้าหน้าที่ และใช้รถแท็กซี่บุกตะลุยเข้าชนเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าและเดินหน้าเข้ากดดันสลายการชุมนุม เหตุการณ์ความวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร วันที่ 13 เมษายน 2552 เป็นการกระทำตามยุทธวิธีของแกนนำผู้ชุมนุม ได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งลุกลามกลายเป็นการก่อความไม่สงบในบ้านเมือง พยายามสร้างสถานการณ์จลาจลกลางเมือง ก่อการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการของบ้านเมือง มีการนำรถบรรทุกแก๊สมาปิดถนนในบริเวณชุมชน ข่มขู่ว่าจะก่อวินาศกรรมร้ายแรง เสมือนหนึ่งจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จุดไฟเผารถเมล์ยางรถยนต์ ใช้ระเบิดเพลิงโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้รถเมล์พุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทุบทำลายทรัพย์สินสาธารณะ คุกคามชีวิตของชาวบ้านในชุมชนต่างๆโดยไม่หยุดหย่อน
To what the Thai people really want.
แต่พันตำรวจโททักษิณผ่านสื่อต่างชาติ
The
ควบคู่ไปกับขบวนการปล่อยข่าวลือในประเทศว่า ทหารฆ่าประชาชนเพื่อหวังซ้ำเติมสถานการณ์สร้างความแตกแยกในบ้านเมืองซ้ำอีก แต่แล้ว เมื่อนายก
A government that respects human rights, no extrajudicial killing,
รัฐมนตรีของประเทศไทย แถลงข้อเท็จจริงต่อสื่อนานาชาติ
no unaccountable death.
อดีตนายกรัฐมนตรีกลับต้องเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามโดยสื่อสากลระดับโลก ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์จลาจลและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้ เพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมืองอันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่
Do you feel some sort of responsibility for inciting this violence that we've seen in Thailand?
คำถามนี้ ก้องอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทยเช่นกัน ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว แต่การก่อเหตุของผู้ก่อการบางส่วน กลับพรากชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไป2 คน
เขาจะมาเผา พื้นที่ของเราอ่ะพวกเราก็ไม่ยอมแม่ก็อยู่ด้วย แต่แม่เข้ามาก่อน แล้วเราก็คอยเรียกลูก ขอให้จบ ขอให้จบ ลูกใครใครอยากเสีย
เมษายน พุทธศักราช 2552 ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจโลก กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ ประเทศไทยถูกผลักไปยืนอยู่บนปากเหวของการนองเลือด และสงครามกลางเมือง แต่ในที่สุดประเทศไทยก็ไม่พ่ายแพ้ เราสามารถก้าวข้ามสงครามกลางเมืองด้วยความเสียสละอดทนและความรู้สึกส่วนลึกที่ยังนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติในจิตใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีใด